เว่าเรื่องอิหยังกันเนี่ย ไอ้บิว ผู้หญิงคนนี้เป็นไผมันหมายความว่าจังใด
คือแพทเขาเป็น
ฉันเป็นภรรยาไอ้บิวจ้ะ ภรรยาน่ะฮู้จักบ่ฉันแต่งงานกับไอ้บิวมาก่อนเธออีก เธอหูบ่
เนาะ ผู้หญิงอิหยังหน้าด้านด้าน ยังมีหน้ามาลอยหน้าลอยตา แต่งงานกับสามีเขาอยู่
เป็นน้อยแล้วยังบ่เจียม สะเอออยากมีหน้ามีตา เธอมันก็แค่ได้แต่งงานเงียบๆแบบนี้ล่ะ ญาติฝั่งเจ้าบ่าวก็บ่เห็นสิมีจักคน เพราะคนนี้น่ะผัวฉันไผๆก็รู้ว่าฉันแต่งงานแล้ว ถึงเธอสิแต่งไปนะ เธอก็ได้แค่แต่งนั่นล่ะ แต่สิ่งที่เธอสิบ่ได้นะก็คือทะเบียนสมรสเพราะมันเป็นของฉัน แบบนี้เธอยังสิหน้าด้านอยากแต่งงานกับเขาอยู่ติ
ไอ้บิว ไอ้มีเมียอยู่แล้วติ แล้วไอ้มาตัวปอเฮ็ดหยัง ว่าอยู่งานแต่งไอ้เป็นหยังไอ้คือบ่เชิญญาติผู้ใหญ่มาจากคน
โอ๊ยยังมาเล่นบทดราม่าน่าสงสารอยู่นี่เด้อทำเป็นบ่รู้ฉันบ่เชื่อดอกว่าเธอสิบ่รู้ เธอรู้แต่เธอแค่หน้าด้านมากกว่า